Honda Civic FK มือ 2 สีแดงแจ่มๆเลย ที่มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะสวยสะดุดตามากคันนี้ คันนี้เป็นตัว 1.5 RS Turbo นะรถปี 2018 นะครับสะสมประสบการณ์วิ่งไปแล้วเนี่ย 50,000 กว่าโล เกือบ 60,000 ละ เปิดราคาไปที่ 859,000 บาท 859,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับ แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเนี่ย 16,000 กว่าบาทนะฮะ อันนี้คือ rate ผ่อนสำหรับฟรีดาวน์นะ แต่ถ้าหากว่าใครต้องการจะวางเงินดาวน์เนี่ย ก็เดี๋ยวคำนวณ rate ผ่อนให้ใหม่ได้นะ add ไลน์หรือว่าโทรมาคุยกันก่อนได้เลย ข้อมูลติดต่อเนี่ยจะอยู่ในคำอธิบายนะใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะฮะรับรองถูกใจแน่นอนนะฮะทั้งสวยทั้งเท่ทั้งสปอร์ตโอ้โห ครบเครื่องนะครับ ต้องบอกว่าทรงนี้เนี่ยไม่ได้มีมาบ่อยๆนะฮะออกรถง่ายครับ เงื่อนไขก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะฮะฟรีดาวน์อยู่แล้ว เครดิตดี เอกสารครบ เช็คไฟแนนซ์เนี่ย3ชั่วโมงก็รู้เรื่องละ มาชมรถกันก่อนนะฮะ อยู่เส้นกาญจนาฝั่งบางแคนี่เอง โทรหาจ่าได้เลย 097 298 9415 097 298 9415 มาชมรถกันก่อน ถูกใจยังไงก็ค่อยว่ากัน เดี๋ยวจ่าจัดให้นะครับ